NISSAN ARIYA 2023 ปรับสเปคชิงกลุ่มลูกค้าในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นกันนะครับ นั่นก็คือ Nissan โดยล่าสุดทาง Nissan นะครับก็ได้ปรับราคา รวมถึงเพิ่มรุ่นจำหน่ายสำหรับ NISSAN ARIYA โดยเพิ่ม NISSAN ARIYA 500 เข้ามา ซึ่งทำให้ผู้ที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับสามารถจับจองได้ง่ายขึ้น และสำหรับ NISSAN ARIYA รุ่นนี้นะครับจะมีความน่าสนใจยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับดีไซน์ของ NISSAN ARIYA นะครับ ภายนอกจะเน้นการออกแบบที่เรียบหรู กระจังหน้าแบบปิดตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้า ไฟหน้า LED พร้อมไฟ DRL ที่ออกแบบไร้รอยต่อด้านล่าง ไฟท้าย LED พร้อมโลโก้นิสสันแบบใหม่ จับคู่กับล้ออลลอยขนาด 19 นิ้วและ 20 นิ้วตามรุ่นย่อย โดยค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานของ NISSAN ARIYA นะครับก็อยู่ที่ 0.297 เท่านั้นเอง และมิติตัวถังนะครับจะมีขนาดความยาว 4,603 มิลลิเมตร กว้าง 1,900 มิลลิเมตร สูง 1,654 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,775 มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถนะครับจะอยู่ที่ 1,935 ถึง 2,269 กิโลกรัมตามรุ่นย่อย ความสูงจากพื้นนะครับจะอยู่ที่ 141 มิลลิเมตร ภายในของ NISSAN ARIYA มีการออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Timeless Japanese Futurist ให้บรรยากาศเหมือนห้องรับรอง พร้อมเบาะแบบ Zero Gravity ที่สร้างบรรยากาศอันอบอุ่นให้กับผู้ขับขี่และผู้ร่วมทาง ใช้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มรูปแบบใหม่ของรถยนต์ไฟฟ้านิสสันทำให้ได้พื้นรถที่เรียบและเปิดโล่ง และมีขนาดกว้างขวางที่สุดในรถยนต์ระดับเดียวกัน การออกแบบที่หรูหราพรีเมียมพวงมาลัย2ก้านมัลติฟังก์ชันไฟฟ้า เบาะหน้าปรับไฟฟ้า และเบาะหลังสามารถพับได้แบบ 40-60 ติดตั้งหน้าจอคู่ขนาด 12.3 นิ้ว จอแสดงผลบนกระจกขนาด 10.8 นิ้ว พร้อมลำโพงโบส 10 ตำแหน่ง กระจกไฟฟ้าเก็บเสียง 2 ชั้น สำหรับขุมพลังและสมรรถนะของ NISSAN ARIYA นะครับก็จะมีอยู่ 5 รุ่นย่อย ซึ่งรุ่นเริ่มต้นที่เข้ามาใหม่นะครับก็คือ ARIYA 500 จะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวให้พละกำลัง 238 แรงม้า แรงบิด 300 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 2 ล้อ จับคู่กับแบตเตอรี่ความจุ 65 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ 501 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน CLTC สามารถทำความเร็วได้สูงสุด 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองรับการชาร์จไฟ DC นะครับจาก 30-80% จะอยู่ที่ 25 นาที ส่วนไฟ AC นะครับจาก 10-100% จะอยู่ที่ 14 ชั่วโมง รุ่น Ariya 600 นะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีขนาดเพิ่มขึ้น โดยมีความจุถึง 90 กิโลวัตต์อาว สามารถวิ่งได้ไกลถึง 623 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน CLTC โดยรองรับการชาร์จเร็วนะครับ หรือว่าชาร์จ DC จาก 30-80% จะอยู่ที่ 30 นาที และการชาร์จแบบ AC จาก 10-100% จะอยู่ที่ 14 ชั่วโมง ส่วนรุ่นที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะครับ จะให้พละกำลังถึง 388 แรงม้า แรงบิดสูงสุดถึง 600 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ความจุ 90 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ 533 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน CLTC รองรับการชาร์จ DC นะครับจาก 30-80% จะอยู่ที่ 30 นาที และการชาร์จ AC นะครับจาก 10-100% จะอยู่ที่ 14 ชั่วโมง ความเร็วสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และรุ่นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะครับจะมีเทคโนโลยี e-force ที่เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะนะครับต่างจากรุ่นมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวนะครับจะเป็นระบบขับขี่ e-pedal single pedal สำหรับเทคโนโลยี e-force ของ Nissan นะครับจะเป็นระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าในรูปแบบของมอเตอร์ 2 ตัว ที่ติดตั้งอยู่บนเพลาล้อหน้าและเพลาล้อหลัง ส่งกำลังขับเคลื่อนไปยังล้อทั้ง 4 ควบคู่กับเทคโนโลยีอัจฉริยะ ในการควบคุมการกระจายแรงบิดอัตโนมัติ ปรับให้เหมาะสมตามรูปแบบการขับขี่ต่างๆ ทั้งการทำความเร็ว การเข้าโค้งและการเบรก มีการกระจายแรงบิดเพลาหน้าและเพลาหลังนะครับแบบ 50 ต่อ 50 ซึ่งจะสามารถปรับเพลาล้อข้างใดข้างหนึ่งให้สามารถเค้นแรงบิดให้สูงถึง 100%ได้ และระบบช่วยเพิ่มการตอบสนองแบบฉับพลันด้วยระบบ Regenerative Braking โดยจะช่วยควบคุมจังหวะและกำลังหมุนของมอเตอร์ล้อหน้าและล้อหลัง และระบบเบรกทำให้หักหลบรวมถึงเบรกได้อย่างนุ่มนวล ระบบช่วยขับขี่ของนิสสันนะครับจะเป็นระบบ ProPilot 2.0 ที่จะช่วยเหลือผู้ขับขี่รวมถึงช่วยจอดผ่านรีโมท ในด้านความปลอดภัยนะครับก็จะมี Nissan Safety Shield รวมถึงเทคโนโลยีกล้องอัจฉริยะมองรอบทิศทาง และระบบความปลอดภัยต่างๆ อีก 26 ระบบ ช่วงล่างของ Nissan Ariya นะครับด้านหน้าก็จะเป็น MacPherson Strut ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็น Multi Link Disc Brake หน้าพร้อมครีบระบายอากาศและ Disc Brake หลังสำหรับราคานะครับรุ่นเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ 199,900 หยวน ถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับจะอยู่ที่ 938,000 บาท ไปจนถึงรุ่นท็อปนะครับอยู่ที่ 282,900 หยวน หรือเทียบเป็นเงินไทยนะครับจะอยู่ที่ 1,323,000 บาทนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นราคาที่จีน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Go!